สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของมาสเตอร์ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์ก็จะมาต่อในเรื่องของแถบเครื่องมือโปรแกรม Paint นะครับ ว่ามันมีหน้าตาอย่างไรบ้างนะครับ แล้วตรง ribbon นะครับลูกนะครับ เรารู้เรื่องส่วนประกอบไปแล้ว วันนี้เรามาต่อเรื่องแถบเครื่องมือนะครับ บนโปรแกรม Paint นะครับ หรือแถบ ribbon นั่นเองนะครับ ขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดนึง อ่ะ นักเรียนดูนะ ดูนะครับลูก แถบเครื่องมือนะครับ แถบแรกหน้าแรกที่เราต้องเจอนะครับ เห็นไหมแถบตรงนี้เขาเรียกว่าแถบ ribbon ใช่ไหม เรามาดูกันนะครับ แถบหน้าแรกนะครับ จะรวบรวมเครื่องมือที่เราใช้เป็นประจำนะครับ ไว้ด้วยกันก็คือหนึ่งไอ้ตรง place เนี่ยคือวางรูปภาพ การวางรูปภาพที่อื่นๆ การตัดรูปภาพ cut คือการตัดรูป สามคือการคัดลอกนะครับ อันนี้คือการคัดลอก copy คือการคัดลอกเอง นะครับ ต่อมาในแถบของ image นะครับ ตรงนี้ select คือการคลุมรูปภาพด้วยเส้นประ การคลุมรูปภาพด้วยเส้นประก็คือ การคลุมรูปภาพแล้วเราสามารถย้ายรูปภาพไปไหนก็ได้นั่นเองนะครับ มีหลายรูปด้วยกันนะครับ <coughs> สองการตัดรูปภาพ crop นะครับ สาม resize การปรับขนาด สี่ rotate การหมุนภาพนะครับ เช่นเราใช้ตัวคำว่า select คุมภาพเนี่ย เราจะตัดรูปภาพหรือปรับขนาดรูปหรือการหมุนรูปภาพก็ได้นะครับ เรามาดูต่อครับ แถบต่อไปแล้วนะ แถบเครื่องมือแล้วนะ Tool นะครับ แถบเครื่องมือ Tool นะครับ เรามาดูกันมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยจะเป็นดินสอ นะครับ นักเรียนเห็นไหมหนึ่งเลยจะเป็นดินสอครับ ดินสอ นะครับ ได้เห็นไหมมันจะเป็นดินสอ อ๋อแป๊บนึงนะ หนึ่งเลยจะเป็นดินสอ สองจะเป็นถังสีถังสีเอาไว้ใส่สี สามจะเป็นข้อความ สี่จะเป็นยางลบ ห้าจะเป็นหยดสี หกจะเป็นแว่นขยายเห็นไหมครับ ต่อมา shape เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ shape มันจะเป็นรูปร่างนะครับ หรือรูปทรงต่างๆ เวลาเราวาดนั่นเอง brush คือแปรงนะครับ แปรงการวาดรูปมีหลายแบบด้วยกันนะครับ อยู่ที่เราเลือกใช้นะครับ Color Box Color Box คืออะไร Color Box คือ1เนี่ยคือสีหลัก2สีพื้นนะครับ Color 1สีหลัก2สีพื้นไซส์คืออะไรครับ ไซส์คือการปรับขนาดนะครับ ปรับขนาดของเส้นนะครับว่ามันจะใหญ่หรือยาวขนาดไหนนั่นเองนะครับ อันนี้คือสีต่างๆที่ทางโปรแกรมได้กำหนดไว้ Edit Color คืออะไรครับ Edit Color คือ สีที่เราสามารถกำหนดเองได้นั่นเองนะครับ มาดูต่อนะฮะ ต่อมานี่ แท็บมุมมอง View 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 นะครับ ประกอบไปด้วยปุ่มคำสั่งย่อยด้วยกันนะครับหนึ่งเลยคือ zoom in zoom out นะครับ ปรับขนาดของกระดาษนะฮะ อันนี้คือ การโชว์สกิลนะครับสเกลนะครับ ว่าเราจะเอาไม้บรรทัดไหม หรือเราจะเอา start bar หรือเปล่านะครับ ต่อมา full screen คือการทำหน้าจอให้มันใหญ่เต็มจอนั่นเองนะครับ อันนี้ในแถบของมุมมองนั่นเองนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะลูก มันก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ อย่าลืมทำส่งและส่งในห้องส่งงานนะครับ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดสักนิดนึงก่อนละกัน นะครับเผื่อคนยังไม่รู้นะครับ นักเรียนดูนะครับ แบบฝึกหัดของเรานะครับ มันก็จะให้รูปมา แล้วให้นักเรียนเขียนบอกว่า อุปกรณ์แต่ละอย่างครับ บอกชื่อเครื่องมือของโปรแกรมแต่ละอย่างนะครับ เขียนลงไป ต้องวาดรูปไหม ไม่ต้องวาดรูปนะ ให้เขียน1 ถึง 10ปุ๊บ แล้วเขียนเลยดูจากภาพ อันนี้คืออะไรนะ ถังสีอะไรก็เขียนถังสีลงไป ครับทำจนครบ10ข้อเลยนะครับคอย สามารถดูจากใบความรู้ได้เลยนะครับ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในห้องส่งงานนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ